สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาแก่เฟืองแล้วก็อัดเฟืองพร้อมนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะอัดเป็นก้อนเก็บไว้ เป็นรถขนาดกลางนะครับ ก้อนขนาดกลาง ส่วนฟางเส้นนะครับ ฟางเส้นก็ขึ้นแล้วแล้วล่ะครับ แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นย่านดินแห้ง เพิ่นจะไถกลบตอซังนะครับ เจ้าของนาก็คือพ่อผู้ใหญ่บ้าน บ้านดงเมืองจอกหมู่ 5 เป็นอนุเคราะห์นะครับ แบ่งปันฟางให้กับดอกดินนะครับ ดอกดินก็นะครับ ได้บริเวณไฮ่นี่นะครับ ไฮ่นี่ก็เป็นไฮ่ใหญ่นะครับ ประมาณ 10 ไร่หรือว่า 11 ไร่หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ <coughs> ก็แก่เอาส่วนหนึ่งนะครับ แก่เป็นเส้นนะครับ ใส่รถสลีหรือรถไถเดินตามนี่แหละครับ แก่ ย่านดินแห้งซะก่อนนะครับ ก็เลยเอิ้นรถมาอัดนะครับ รถอัดฟาง ส่วนนี้ก็จะเอาไปขึ้นจอมขึ้นกองนะครับ ก้อนขนาดเมตร 20 เมตร 20 หรือเมตร 30 ประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายพี่น้องนะครับ อัดแน่นดีครับ นี่นะครับ ก็จะได้ฟางนะครับ ที่แน่น แน่นดีครับพี่น้องนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในการอัดฟาง รถอัดฟางก็ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆนะครับ บ่ค่อยว่างนะช่วงนี้ คันปล่อยไว้ดน ก็งัวควายนะครับ งัวควายเหยียบย่ำ ส่วนมากก็จะเป็นงัวนะครับ ควายเพิ่นก็บ่ค่อยปล่อย ส่วนมากก็จะเป็นงัว ก็ดอกดินอัดก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 100 กว่าก้อนนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นดิ่งนี่นะครับ เพื่อจะได้ยืดนะครับ เวลาในการเก็บฟางเส้น โอ้ ล่ะครับ รถขนฟางดอกดิน <laughs> เดี๋ยวตอนไปขึ้นฟางนะครับ จั่งค่อยเบิ่งกันว่าดอกดินเอาขึ้นจั่งใดจั่งขึ้นได้สูงนะครับ ฟางเส้น ซึ่งก็จะเอาขึ้นทุกปีนะครับ รวดเร็วทันใจ <laughs> มีผู้มาเคลียร์เฟืองนะครับ ส่วนที่เกาะบ่ถืก เพราะว่าเฟืองมันลงต่ำแล้วครับ เพราะว่าโดนแล้วก็เฟืองก็จะยุบลงนะครับ ยุบลงก็เฮ็ดให้เดือยเกาะขึ้นบ่ถืกในการอัด ลงต่ำกว่านี้ก็ถืกดินนะครับ เวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ดอกดินก็เอาวิธีนะครับ ชาวไร่ชาวนาหรือว่าเกษตรกรคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายต้องตุนฟางไว้จั่งซี้แหละครับ <coughs> ตุนฟางไว้ถ้าให้ควายกิน งัวกิน ช่วงหน้าฝน หน้าฝนนี่ก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าหาหญ้าบ่ได้แน่ครับ บ่มีหญ้าปลูก ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ จนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ